สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึง patch ใหม่กัน ซึ่งจะเป็น patch ที่จะมาในอนาคตอีกไม่นานนะฮะ ก็จะเป็น patch เวอร์ชั่น สองจุดหนึ่งสองจุดศูนย์ นะฮะ ก็มีการอัปเดตข่าวมาแล้ว ซึ่ง patch สองจุดหนึ่งสองจุดศูนย์ เนี่ย หลายคนที่เห็นรายละเอียดตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะ น่าจะแบบว่า อู้ว้าว พอสมควรเลย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น คือมันมีตัวละครใหม่ถึงสองตัวเลย แต่เป็นตัวตัวเก่านะ หมายถึงหน้าเก่า แต่ได้ร่างใหม่นะฮะ ก่อนอื่นเลย เนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะ ก็จะเป็น อี พี ที่สอง เรคคอร์ดที่เก้า ตอน ฟินิกซ์นกอมตะ ครึ่งแรก ย้ำนะ ครึ่งแรกนะครับ นี่แค่ครึ่งแรกนะเนี่ย <laughs> ยังจะมีครึ่งหลังอีกเหรอ โอเค งั้นผมก็คงพูดอะไรไม่ได้มาก เพราะผมยังไม่ได้ดูคลิปเลย ก็เอาเป็นว่าเขาบอกว่าแค่ครึ่งแรก ก็แสดงว่าครึ่งหลังเนี่ย น่าจะเป็น อี พี ที่สิบ ไม่แน่ใจจะจบหรือยังนะ แต่ แต่คิดว่ายังมั้ง ยังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในตู้กาชาปกติแล้วนะฮะ ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ Series นะ มีสี่ตัวเลย ก็คือมี Lisa อี เอ็กซ์ มี Sasha อี เอ็กซ์ แล้วก็ Loser อี เอ็กซ์ แล้วก็ Melissa อี เอ็กซ์ สี่ตัวนี้มันจะลงในตู้ปกติ แล้วก็ตู้ตั๋วธาตุนะ อย่างซาชาเนี่ยจะอยู่ธาตุไฟ ลูเซอร์ธาตุน้ำ ลิซ่ากับเมลิซ่าเนี่ยจะอยู่ธาตุดินนะครับ สำหรับใครที่อยากได้หนึ่งในสี่ตัวนี้ ใช้ตั๋วห้าดาวสุ่มได้ใน patch หน้านะฮะ เพราะว่ามันจะเพิ่ม rate ให้ ซึ่งผมจะเป็นหนึ่งในนั้นแหละ เพราะผมอยากได้สองตัวคือลูเซอร์ไม่ก็ลิซ่านะฮะ จริงๆถ้าจะได้ซาชากับเมลิซ่าซ้ำก็โอเคนะ ไม่ว่ากัน ถือว่าปลดเดสตินีอ่าโบนัสนะฮะ แน่นอนว่าสี่ตัวที่พูดถึงเนี่ย มันจะเพิ่มอยู่ในตู้ปลดตู้กดฟรีวันละครั้งด้วยนะ ไอดีมสตาร์เฟสเนี่ย มันจะอยู่ใน patch หน้าด้วยนะ ก็ถือว่ามีโอกาสลุ้น ถือว่ามีโอกาสลุ้นเฉยๆนะฮะ เพราะว่าตู้นี้ผมก็กดได้แต่สามดาวมากกว่านะหืม อ๋อ เพิ่มไอ้นี่เหรอ ไอ้ตู้กดฟรีเนี่ย มันจะเพิ่มแค่ฟารี่ปาติชิเอนะ แล้วก็มีลูเซอร์ อี เอ็กซ์ กับเมลิซ่า อี เอ็กซ์ แต่ไม่ได้เพิ่มไอ้ลิซ่า อี เอ็กซ์ เอ๊ะ ลิซ่า อี เอ็กซ์ มันอยู่ อยู่ก่อนตั้งแต่แรกว่ะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนร้านค้าอารีนามีการเพิ่มตัวละครโคโคลอสให้แลกแล้วนะฮะ แล้วก็มีอาวุธหกดาวในอารีนานะ ซึ่งรายละเอียดมันจะไม่บอกเลยนะครับ แล้วก็มีร้าน Idora Battle เนี่ย ก็เพิ่มอาวุธหกดาวออบิทเพิ่มมาอีกชิ้นแหละ ซึ่งรายละเอียดมันก็ไม่มีให้บอกนะฮะ ก็ขอข้ามไปแล้วกัน แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของอีเวนต์นะฮะ ก็จะเป็น อ่า Awakening Character Step Up Gacha นะครับ ก็คือมันจะเป็นตู้ของมันบอกเลยเป็นตู้กำเนิดตัวละครใหม่นะ ตัวละครที่ได้ปลุกปลุกพลังใหม่ ซึ่งแน่นอนว่า บอกเลยว่าตู้นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ กดดันผู้เล่นพอควรนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะ เขาบอกว่าถ้าคุณกดได้ตัวละครห้าดาวใน step ที่หนึ่ง กับ step ที่ห้า ตัวละครห้าดาวตัวนั้นเนี่ยมันจะปลดช่องให้หนึ่งช่องแล้วก็เลเวลแปดสิบให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณโชคดีใน step ที่หนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เนี่ยคุณก็ต้องกดให้ถึง step ที่ห้าเพื่อเอาสิทธิพิเศษเลเวลแปดสิบกับปลดช่องอีกหนึ่งช่องนะ ซึ่งมันก็กดดันผู้เล่นใช้ได้อยู่นะ สองตัวละครเนี้ยมันจะเพิ่ม โอกาสได้เหรียญกิลมากขึ้น ก็คือมันเพิ่มเหรียญกิลอยู่แล้วนะฮะ เป็นตัวละครสำหรับลงศึกกลุ่มอัศวิน อ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนเลย ตัวละครตัวใหม่เนี่ยมันจะมีชื่อว่า อ่าขุมพลังใหม่ยูริกับ อ่าพลังนกฟินิกซ์จีเซลนะ ซึ่งก็เป็นตัวละครใหม่ทั้งสองตัวเลย ไอจีเซลธาตุไฟอ่ะผมไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าเดิมทีจีเซลมันธาตุไฟอยู่แล้วนะ ส่วนยูริเนี่ย อันนี้ผมแปลกใจที่สุดแหละ เพราะว่า เดิมทีอ่ะมันเป็นตัวละคร ตัวแจกนึกออกไหม คือ ยูริที่เราคุ้นเคยอ่ะมันเป็นยูริตาม อี พี ที่หนึ่งถูกต้องไหม คือเราได้มาฟรีๆอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ยูริจาก อีเวนต์แจก หนึ่งจุดห้า ปี ซึ่งมาคราวนี้ยูริเป็นตัวละครกาชา ซึ่งมันต้องเก่งกว่าตัวแจกแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ แถมลูกล่างเนี่ย เอ๊ะ แต่ลูกล่างเหมือนอโพคาลิสป่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่อโพคาลิส อ่า โพลาริส เออ โพลาริส ลูกล่างเหมือนโพลาริสเลย หรือว่ามันรวมท่ากับโพลาริสวะ <laughs> แล้วทำไมจีเซลเราเหมือนสาวน้อยเวทมนต์เลยวะ <laughs> ชิบหาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ผมเชื่อว่าวันจันทร์น่ะ มันต้องมีอัปเดตข้อมูลอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูวันจันทร์แล้วกัน โอ้ นี่ไง มันมีบอกแล้วว่า อัปเดตในวันที่ ยี่สิบแปด ป่ะ ยี่สิบแปด เดือนเก้า อังคารหน้าป่ะ อ่า อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ยี่สิบแปด ใช่ไหม วันนี้วันที่ เออ อังคารหน้า ใช่ใช่ อังคารหน้า อังคารหน้า อันนี้ก็จะเป็นตู้สำหรับเติมเงินนะ พวกเติมเงินทั้งหลายเนี่ย เขาจะการัน เอ้ย มันก็การันตีห้าดาวอยู่แล้วเนาะ เพิ่มเรทห้าดาวสองเท่านะ ก็จะเพิ่มเรทสองตัว สามตัวข้างหน้า ก็คือจะมีตัวโปโปน่า แล้วก็มีตัวเกลด้าในชุดว่ายน้ำ แล้วก็ อ่า มาทิลด้า นะครับ สามตัวนี้ ซึ่งแน่นอนว่าตู้เนี้ยมันใช้ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ จากการเติมเงิน กดได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ คุณก็จะได้ห้าดาวทุกตัวที่ ไอ้สิบตัว ไอ้สิบครั้งเนี่ย คุณจะได้ห้าดาวทุกตัว แต่จะได้ตัวเดิมหรือจะได้ตัวใหม่ก็อีกเรื่องนึงนะฮะ ระบบอัปเดตนะครับ แน่นอนว่าระบบกาชา อันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนว้าว ก็คือคุณจะสามารถใช้ตั๋วทองหนึ่งใบเนี่ย กดสิบครั้งก็ได้แล้วนะ ก็ถือว่าโอเค อันนี้ผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าผมเนี่ยชอบกดตั๋วทองบ่อยมากๆ แล้ว ไอ้ตั๋วทองหนึ่งใบเนี่ยเรากดไปมันก็ไม่ได้เลทถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น การที่เอาตั๋วทองหนึ่งใบมารวมเป็นสิบเนี่ย ถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าผมใช้เกลี้ยงแล้วไง ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะดอง หลังจากนี้เราจะดองแล้ว ดองให้ครบสิบใบแล้วค่อยกดเลยดีกว่า น่าจะคุ้มกว่านะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องที่ดีมากๆ อันนี้รายละเอียดเหมือนบอกว่าถ้าการใช้ตั๋วทอง หนึ่งใบสิบ สิบครั้งเนี่ย มันจะ คือยังไงนะ มันปกติมันจะการันตีสี่ดาวให้ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะการันตีให้หรือเปล่า เนื้อเรื่องมีการกดออโต้ให้ก็คือสำหรับคนที่ ไม่อยากคลิกเองอะไรเองผมว่าใช้ได้ อันนี้ถือว่าโอเคสำหรับผม เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถกดอัดวิดีโอแล้วกดออโต้ไปเลย ก็ดีนะ ถือว่าโอเค แต่ว่าตรง หลังจากนั้นเนี่ย ผมว่าผมก็ต้องเล่นเองอยู่ดี ตรงต่อสู้นะฮะ แล้วก็จะมีระบบตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ หรือว่าจะเป็นการยืนยันว่า เราต้องเล่นตัว เราต้องเล่นเนื้อเรื่องที่แปดก่อนถึงจะ ถึงจะไอ้นี่ได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เขาบอกมันมีการถามว่า ต้องผ่านเนื้อเรื่องที่ อ๋อ นี่มันจะเป็นเนื้อเรื่องตัวละครปะ เออ อันนี้เนื้อเรื่องตัวละคร มันจะมีการถามว่าคุณเล่นเนื้อเรื่องหลักจบยัง แล้วก็จะพาไปเล่น quest ให้ใช่ไหมเออ อารมณ์ประมาณนั้น เพราะบาง มันเป็นระบบเก่าครับ ที่เดิมทีแล้วไอการเปลี่ยนฝ่ายตัวละครเนี่ย มันต้องผ่านเนื้อเรื่องหลักให้หมดก่อน พอเล่นเนื้อเรื่องหลักครบเนี่ย เวลาคุณเปลี่ยนฝ่ายมันก็จะไม่มีปัญหานะฮะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เล่นเนี่ยมัน มันก็จะไม่ให้เปลี่ยนนะฮะ อันนี้มีการถามว่า เออ คุณเล่นเนื้อเรื่อง record ที่แปดจบยัง ถ้าไม่ ถ้ายังก็จะพา quest ไปให้ ก็ถือว่าโอเคนะ ตัวละครที่ได้รับการปรับสมดุลนะครับ เอ้ยการ เอ้ยยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง อันนี้จะเป็นการปรับสมดุลนะ main story มีการปรับสมดุลตั้งแต่ อ่า record ที่เจ็ดกับแปด เออ อันนี้ผมยอมรับว่าเจ็ดกับแปดมันยากจริง มันยากตรงศัตรูอ่ะ เพราะว่า อ่า ศัตรูเนี่ยมันมี มันเป็นหุ่นจักรกล สี่ตัว ซึ่งมันจะมีตัวหนึ่งมัน stun บ่อยมากอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าคุณไม่มีพวกโล่กันสถานะผิดปกติอ่ะ ยาก อยู่ยากมาก ต่อมาก็จะเป็น ตัวละครที่ได้รับการปรับสมดุล ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมแปลกใจมากๆเลยนะ ตัวแรกก็คือโปโปน่าธาตุลมนะฮะ ตัวนี้นี่จะได้รับการปรับสมดุล ก็คือจะมี status เท่าตัวละคร อี พี ที่สอง แล้วก็ไอ้ skill นกเนี่ย มัน มันจะเร็ว มันจะเป็นปีกทอง skill นกปีกทองก็โหดแล้วนะ แล้วก็ไอ้ skill โจมตี skill หนึ่งก็เป็น skill ปีกทองอีกเหรอ โคตรโหด นี่ยังโหดไม่พออีกเหรอ ต่อมาจะเป็นเจเน่นะฮะ เจเน่เป็นตัวที่สองนะ เจเน่เนี่ยจะมี status ที่ดีกว่าเดิม ก็คือ status อี พี ที่สองนะ เออ แล้วก็ถ้าไม่ตายจะแรงขึ้นตามเกรดรีเวอร์สลัสครับ <laughs> อันนี้จะคล้ายๆกับ หนูมิ้นเนาะ เออ คล้ายๆกับหนูมิ้นถือว่าใช้ได้อยู่ ต่อมาเกลด้าคริสต์มาสเยี่ยม เยี่ยมมากๆ เกลด้าคริสต์มาสเนี่ย ก็จะมีการปรับ status ให้เท่า อี พี ที่สอง อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าฝ่ายคาออสเนี่ยมันจะมีสถานะคำสาปมาด้วย หรือเปล่าหรือพิษ เออ น่าจะเป็นพิษมั้ง เอาเป็นว่า เขาได้รับการปรับสมดุลแล้วอะแล้วก็จะมีการได้แต้มธาตุมากขึ้น โห เกลด้าคริสต์มาสเดิมทีมันก็โกงอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอเขาปรับสมดุลเนี่ย มันจะโกงกว่าเดิมเปล่าเนี่ย เออ น่าจะโกงกว่าเดิมแหละ อ่ะ รายละเอียดก็จบหมดแล้วนะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่ะ มันน่าจะติดใจไอ้ตู้กาชานี้มากกว่านะฮะ ตู้กาชา ไอ้ ไอ้ยูริเนี่ย <laughs> ไอ้ยูริกับจีเซลเนี่ย ยูริเชียสกับจีเซลนะฮะ หลายคน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมชอบเรียกยูริมากกว่ายูริเชียสนะ คือตามเนื้อเรื่องอ่ะ เอาจริงๆ ถ้าผมจะอ้างอิงตามญี่ปุ่นนะ คือที่ญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะเรียกยูริเชียสว่ายูริครับ เพราะว่าเหมือนสเตล่ามันจะชอบอ่าน ให้ให้มันเสียงมันยาวขึ้นอ่ะ เป็นยูริอย่างเงี้ย ซึ่งผมมันก็ไม่ถนัดอ่านแบบนั้นอ่ะ ก็เลยเออ เรียกยูริแล้วกัน อีก ส่วนอีกคนจีเซลก็ อืม ใช้ได้อยู่นะ แต่ที่ผมแปลกใจคือเอาจริงๆเนี่ย การที่เขาเอาตัวละคร ตัวละครที่เรารู้จักกันดีอ่ะ อย่างยูริเนี่ย เดิมทีมันก็คือตัวผู้เล่นถูกต้องไหม แล้วเขาก็เอามาเป็นตัวละครกาชาเนี่ย มัน มันรู้สึกมันจะแปลกๆไปหน่อยป่ะ อย่างจีเซลอะเราไม่แปลกใจ เพราะมันเดิมทีเป็นตัวละครกาชาอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่า ในอนาคตเนี่ย เธอจะมีพลังนกฟินิกซ์ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะฮะ อันนี้เรา spoil หรือเปล่าวะ เออไม่เป็นไร ส่วนยูริเชียสเนี่ย เดิมทีอ่ะ อ่า มันก็เป็นตัวละครผู้เล่น อี พี ที่หนึ่ง ทีนี้เขาก็หาทางออกไม่เจอมั้ง เพราะว่าตัวละครตัวที่เราเล่นตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งเนี่ย มันก็ยังกากเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ แล้วก็พอเขาแก้วิธีโดยเอาตัวละครตัวแจก หนึ่งจุดห้า ปี มันก็ มันก็คือเก่งกว่าเดิมแหละ แต่มันก็ใช้ได้แค่ช่วง อี พี ที่หนึ่ง พอหลังจาก อี พี ที่สองเนี่ยคือไม่ค่อยมีบทบาทแล้วฮะ เพราะว่า status มันไม่ได้เพิ่มนะฮะ พอเป็นตัวละครกาชาเนี่ย รู้ไหมไอ้ตู้นี้มันจะแย่ตรงไหนรู้ป่ะ มันมีโอกาสได้หนึ่งในสองตัวนี้นะครับ ก็คือ ไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่า rate มันจะแบ่งกันป่ะ ถ้า rate มันจะแบ่งกันก็สมมติปกติอะ step แรกเราจะได้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม แล้วถ้าสมมติแบ่งกันสองตัว มันก็จะเป็น ศูนย์จุด เจ็ดห้า หรือเปล่า เออ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเปล่า เออ ประมาณนั้นน่ะ ซึ่ง โอ้โห มันจะ work หรือวะ <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะ อยากได้ G-Cell นะฮะ ส่วนยูริเนี่ยถามว่าอยากได้ไหม มันต้องดู skill อีกทีอ่ะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเก่งขึ้นไหมอ่ะ G-Cell อ่ะเรารู้อยู่แล้วมันต้องเก่งแน่นอนอ่ะ แต่ว่า อ่ะ ยูริอ่ะ คือเดิมทีตัวละครยูริเรารู้จักในนามแบบตัวล่า IDOLA ชั้นดีอ่ะ เพราะว่า skill ยูริส่วนใหญ่มันจะมีแต่ทำให้ตายจำพวกเอาไว้ตี IDOLA โดยเฉพาะอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่น่าจะต่างกันอ่ะ แต่ข้อมูลยังไม่มานะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูวันจันทร์นะฮะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงอยากจะรู้อยู่แล้วล่ะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ต้องรออีกสัก สามสี่ วันนะครับ ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตเนี่ยผมก็จะรีบทำข่าวมาอีกทีนึงนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ